อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณทอแสง มีนายแหนงร่วมแรงร่วม
เรียนเชิญค่ะ
ใจ พลังยิ่งใหญ่
ขอพวกเราพนมมือขึ้นนะคะ
รวมใจชาวเรา
สาธ
ที่มาความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพระสุธา
ุ
ภูเขาขวางกัน ไม่หวั่นอุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิ ที่ดอยอินทนนท์ ความรักซาบซึ้ง แนบตรึงที่ตรงดวงจิต กับได้พบมิตร ถูกจิต ถูกใจทุกหน กัลยาณมิตร แนบสนิทชิดใน ทุกคน เคียงกันไม่บน แม้เหนื่อยล้าปานใด เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร
เก็บ เก็บรอยร้าวครับ
เก็บรอยร้าวนะคะ
ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่แน
ครับ เก็บรอยร้าว
ใช่ค่ะเราเห็นรอยร้าวนี้มาอยู่หลาย
่
เวลาแล้วเหมือนกัน
ก็ถึงเส้น
ครับตอนนี้
ค่ะ
ชัย
เห็นแล้วตั้งใจอยู่แล้ว
ไม่ไกลไม่ไก
ว่า
สาธุค่ะ
ล
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
ว่าไปเถิดนาพวกเรา
สนุกครับ
เราติดไหมเราติดได้ไหมเนี่ย
สนุกครับ
เรื่องติดก็ได้ค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
สนุกสนุกครับ
แค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยว
เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ ไม่นานแน่ๆก็ถึงเส้นชัยไม่ไกล
ค่ะ
ไม่ไกล
รายงานตัว
รายงานตัวค่ะ
ชื่อน้องตุ้มค่ะ
ว่าไปเถิดนาพวกเรา
น้องอะไรนะน้องอะไร
ไม่พูดตลกเอาไว้ ไม่
วันนี้มาอยู่ห้องไหนกันคะ
อ๋อ
วันนี้มาอยู่ห้องไหนกันคะ
อยู่ห้อง
ที่นี่อาจารย์
อะไรอะเขาเรียกอะไรห้องอะไร
อันนี้กลุ่มอะไรคะกลุ่มอะไรคะกลุ่มชื่อกลุ่มอะไรคะ สองกลุ่ม
กลุ่มดาวล้อมเดือน
ดาวล้อมเดือน
กับสดสวยกับดาวล้อมเดือนค่ะ
ดาวล้อมเดือน
ค่ะดาวล้อมเดือน อะไรอะคะ อ๋อโอ้โอ้ว่าไม่ว่าให้รางวัลอะไร
อาจารย์ประจำกลุ่ม อ้าวสวัสดีค่ะ มาเยี่ยมมาเยี่ยม สวัสดีค่ะ
เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง
ทีมไหนคะทีมอะไรนะคะ
เปลี่ยนแปลงจิต
ทีมอะไรคะทีมอะไรคะ
แจ่มใส
รัศมีจันทร์ค่ะ
เรามีการทำอะไรคะวันนี้
ทำความสะอาดห้องครัวค่ะ
อ๋อทำห้องครัวนะคะ
แนวไป นู่นเลยค่ะ
ไม่นายแหนง
ยาวไปนู่นเลยค่ะ
ค่ะยาวไปเลยนะคะ
พลัง
ใช่
ใจ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการเดี๋ยวอาจารย์จะมาช่วยนะ
ที่
ตอนนี้อาจารย์เดินเก็บผ้ากันก่อนอ๋อไม่เป็นไรอาจารย์
เหมือนเพิ่มฟ้า
เอาเรื่องพอไหวอยู่อาจารย์
สาดแสงสว่างส่องทั่วพระสุธาภูเขาขวางกัน
ชิวๆนะคะ
ไม่หวันอุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ ความ